ดีพี่ดูหน้าแข็งแรงดีครับ
พี่ว่าราคาเท่าไหร่ ให้พี่ทาย
อ่าให้ทาย
ถ้าพี่เอางี้ดีกว่าถ้าพี่ทายถูก เอาเลขแค่2ตัว ผมให้พี่ไปเลย อ้าวแสดงพี่มีเลข2กับเลข ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเก่งมูซาชิครับ ชั่วโมงนี้ จะไม่พูดเรื่องนี้คงเป็นไปไม่ได้ นะฮะ ยังไงวันนี้ต้องพูดนะครับ วันนี้ต้องพูดจริงๆ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง3ปอนะฮะ3ปอในที่นี้แหมอย่าเพิ่งตกใจ ไม่ใช่เรื่องนั้นนะฮะ3ปอที่นี้หมายถึงนี่ วันนี้เรามากับคีม Komi Pliers และผมจะมาบอกไอ้3ปอเนี่ยคืออะไรนะฮะ ปอแรกคือ ประหยัด นี่ปอแรกคือประหยัด ประหยัดคืออะไร คีม Komi Pliers ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาสวยงามนะครับ พร้อมสายคล้องข้อมือ นี่ ให้ทายเท่าไหร่ 265 บาทเท่านั้นนะฮะ 265 บาท แล้วเดี๋ยวจะบอกถึงปอที่2 แล้วจะบอกว่าแม่งประหยัดจริงๆนะฮะแม่งประหยัดจริงๆนะครับ ปอที่2คืออะไร ประโยชน์ นี่ประโยชน์นะฮะ คีมตัวนี้ คีม Komi Pliers ตัวนี้โคตรมีประโยชน์นะฮะ ครบนะฮะ ต่อไปนี้ คีมแบบนี้ไม่ต้องใช้ กรรไกรแบบนี้ไม่ต้องใช้ กรรไกรอย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้ ต่อไปนี้ไม่ต้องแล้ว ใช้ตัวนี้ตัวเดียว ใช้ Komi Pliers ตัวเดียวจบนะครับ จบยังไง เพื่อนๆอยากรู้จบยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ เจ้าคีม Komi Pliers ตัวนี้นะ ออกแบบมานะครับ ตรงปลายนะครับ มีจะงอยแง่ๆเนี่ยเขามีประโยชน์นะ ตัวนี้เขาเอาไว้หนีบ split ring นะครับ split ring คืออะไร split ring ก็คือนะฮะ split ring ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เพื่อนๆที่ออกทะเลนะฮะ สายทะเลนะฮะ สายเหยื่อปลอมต้องรู้ว่า เจ้าคีมตัวนี้มีประโยชน์มาก เวลาเปลี่ยนเหยื่อนะ แล้วก็ ประโยชน์ต่อมาคืออะไร ประโยชน์ต่อมานี่ครับ เวลาเข้าสายนะฮะ เข้าสายสลิงนะฮะ จะมีปลอกสแตนเลสนะฮะ นี่ออกแบบมาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ออกแบบมาไว้ให้เพื่อนเนี่ย บีบนะฮะ บีบเพื่อรัดสลิง ใช้บีบปลอกสแตนเลสเพื่อรัดสลิงนะฮะ เพื่อนๆลอยสายเนี่ยจะรู้เลยว่าตัวเนี้ย สำคัญมากนะฮะ จะแน่นไม่แน่นอยู่ที่ตัวนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ออกแบบมานะฮะ สามารถตัดสายนะฮะ ตัดสายช็อคได้นะฮะ ตัดสายที่มีความแข็งได้ ความเหนียวได้ เนี่ย เดี๋ยววันนี้ลองให้ดูนะครับ นี่เตรียมมาเยอะ เตรียมมาเยอะวันนี้ นี่ ชอล์กตัวนี้ นี่80 ช็อค80น่มาดู ตัดได้ไหม เข้าไหมนะฮะ นี่นะ ปึ๊บ ง่ายไหมเนี่ย ง่ายไหมโอ้โหดูดิ นี่ช็อค80พอไหมพอไหมไม่พอไม่พอไม่พออยู่กับผมไม่พอนี่ ช็อค100ต่อด้วยช็อค100นี่ มารอชมนะฮะ รู้สึกไหมไม่รู้สึก ง่ายไหมง่ายไหมนี่ ง่ายไหมโคตรง่ายบอกเลยโคตรง่ายเนี่ยโคตรดีบอกให้ตัวเดียวจบนะไม่ต้องพกอย่างอื่นแล้วแล้วก็นี่ยังไม่จบประโยชน์ยังไม่หมด เพื่อนๆอาจสงสัยนะครับไม่ใกล้ครับเพื่อนๆอาจสงสัย ไอ้ร่องๆนี้ไม่มีไว้ทำอะไรนี่ ไอ้ร่องๆนี้มีไว้ทำไมนี่ เขามีไว้เวลานะเวลาเราผูกตัวเบ็ดนะครับเวลาเราผูกเบ็ดเนี่ยเราจะดึงเงื่อนให้แน่นนะครับจะดึงเงื่อนให้แน่น นี่ฮะเงื่อนเราได้แล้วขนาดนี้แล้วนะเราผูกตัวเบ็ดเสร็จแล้วนะเราผูกเสร็จเรียบร้อยนี่เราใช้อย่างนี้เนี่ย ปึ๊บนี่ นี่ นี่ใช้ดึงนี่ใช้ดึงเงื่อนนี่ใช้ดึงเงื่อนตัวนี้นะฮะทีนี้มันก็จะทำให้เราปลอดภัยเพราะว่าปลอดภัยอ้าวลืมเผลอบอกไปแล้วปอที่3คืออะไรปลอดภัยต่อไปนี้ไม่ต้องมานั่งดึงอย่างนี้แล้วไม่ต้องมานั่งดึงอย่างนี้แล้วใช้ตัวนี้เลยนี่ ใช้ตัวนี้เลยดึงอย่างนี้นี่นี่ดึงอย่างนี้รับรองเงื่อนแน่นแน่นอนนะฮะรับรองเงื่อนแน่นแน่นอนเป็นไง3 ปอที่บอกไปเป็นไงพอจะโดนใจใครไหม265 บาทนะฮะกับคีมที่พร้อมขนาดนี้ครบครันใส่กล่องไปตัวเดียวจบๆติดต่อไป PS Group Fishing บริษัทอยู่ตรงสาย2อยากจะเข้าไปดูก็เข้าไปหรือว่าใครสนใจก็ทักถามป๋าบัตรดูนะอยากได้อะไรทักไปทักไปให้ป๋าบัตรส่งให้ก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาโอเควันนี้แค่นี้ขอบคุณครับ ง่ายไหมโคตรง่ายบอกเลย นะเพราะว่าคีมค่อนข้างจะ จับตัวเบ็ดได้พอดีมากนะ เป็นไงพี่ตัวนี้ ลองดูเนี่ยผมใช้ตัวนี้อยู่วันนี้มาทำคลิปตัวนี้
ครับ ดีพี่ดูหน้าแข็งแรงดีครับ
พี่ว่าราคาเท่าไหร่ ให้พี่ทาย
ถ้าให้ทาย
ถ้าพี่เอางี้ดีกว่าถ้าพี่ทายถูก เอาเลขแค่2ตัวผมให้พี่ไปเลย
เอาเลขแค่สองตัว
ใช่มันจะมีตัวเลข3ตัวราคาอยู่ที่หลักร้อย
หลักร้อย
หลักร้อยแล้วให้พี่ทาย ถ้าพี่ทายตัวเลขถูกแค่2ตัวผมให้พี่เลย
ถ้าอย่างนี้ต้องเปิดไม่แพง ผม
ผมให้พี่เลย
ให้250
250 ตัวนี้265เมื่อกี้พี่ทายเลขอะไรมั้ง
อ้าว
250ก็ได้ไง
250
อ้าวแสดงพี่มีเลข2กับเลข
ห้า
ศูนย์
ห้าสัตว์
ห้านะ เลขห้า
250 นี่
เลขห้า
เนี่ยจะไม่ได้กันตอนนี้แหละ มันจะไม่ได้กันตอนนี้แหละ เลขอะไรพี่
สองกับห้า
2กับ 5อ่ะโอเคนั้นกีวันนี้ผมให้พี่เลยเดี๋ยวเอากล่องให้ด้วย
อ่า ขอบคุณครับผม อืม
โคมิ
ครับ
ไพร อ่ะง่ายไหม
ง่าย
เนี่ยเดินมาดวงดี
อืม
เอาไปเลยบริษัทให้ป่ะไม่รู้เดี๋ยวไม่ว่ากันแต่ผมให้พี่ไปเลย
ครับผม
โอเคขอบคุณมากพี่
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ